โค้ชน้ำเพชรคะ
ครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ที่ดินแถวองครักษ์บูมมากเลย ทำไมถึงได้รับความนิยมขนาดนั้นนะคะ
คืออย่างนี้นะครับองครักษ์เนี่ยอยู่ในจังหวัดนครนายก นครนายกเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับเมื่อกี้ผมดูระยะทางแล้วประมาณ80กิโลนะครับก็เลยไปมาหาสู่ได้ประกอบกับกรุงเทพเนี่ยเราไม่สามารถซื้อที่ดินได้ละเพราะว่าตารางวาหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนดังนั้นครับนครนายกเป็นปัจจัยในการเลือกทีนี้ในส่วนของนครนายกนะครับพื้นที่ที่ได้รับความนิยมจริงๆเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มเขาพระเขาเพิ่มหรือกลุ่มเขาต่างๆแต่กลุ่มนี้ครับถ้าท่านจะซื้อเนี่ยท่านต้องซื้อประมาณสัก 3-4 ปีที่แล้วท่านจะซื้อได้นะครับแต่ถ้าท่านซื้อตอนนี้เป็นโฉนดเนี่ยนะครับราคาต่อไร่เนี่ยเป็นล้านขนาดไม่ใช่โฉนดนะครับราคายังเกือบล้านเลยครับเพราะนั้นนะครับก็จะเกิดภาวะซื้อไม่ได้เมื่อเกิดภาวะซื้อไม่ได้เนี่ยทางเลือกต่อมาเนี่ยก็คือองครักษ์ที่สามารถซื้อได้
ถ้าจะซื้อที่ดินแถวองครักษ์ โค้ชน้ำเพชรมีคำแนะนำไหมคะ
ก็ดีนะครับถ้าซื้อองครักษ์ตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยจะไม่ใช่เหมือน 3-4 ปีที่แล้วละนะครับราคาก็จะถูกปรับขึ้นเป็นช่วง2ช่วง3ละนะครับแต่ซื้อได้นะครับเพราะถ้าไม่ซื้อตอนนี้นะครับอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยราคาก็จะถูกปรับขึ้นไปอีกเหตุผลเป็นแบบนี้ครับเมื่อความต้องการของคนมีมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่ดินเนี่ยไม่สามารถผลิตได้นะครับนี้จึงเป็นปัจจัยที่จะทำให้ที่ดินตรงองครักษ์นะครับมีอัตราที่ปรับขึ้นนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ได้เรียนแจ้งไปแล้วว่าระยะทางเขาไม่ได้ไกลจากกทมนะครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆจากโค้ชน้ำเพชรนะคะ
ยินดีครับถ้าท่านชอบที่เราคือเพื่อนกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหยิบยกนะครับคอมเมนต์ที่มีประโยชน์มาสื่อสารให้ทราบกันต่อไปในอนาคตขอบคุณนะครับ